ฮัลโหล วันนี้มาแนะนำงานอื่นๆของทางร้านกันบ้างนะครับ ที่ร้านไม่ได้มีของดีแค่การพ่นกันสนิมนะครับ เรื่องของการปรับสภาพผิวรถให้สวยเนี่ย ที่ร้านก็ทำได้นะ เอามาดูกันครับ คันนี้รถมีรอยหมาตะกุย ไก่ข่วน รอยกิ่งไม้ขูดขีด รอยผิวสีที่เป็นริ้วเป็นลายเป็นเส้นจากการที่ใช้ผ้าไม่สะอาดเช็ด มันจะหนักไปในเรื่องของรอยขูดขีดขีดข่วนแบบนี้นะครับ ซึ่งเจ้าของรถก็ไม่สบายใจเลย เป็นรถเราเราก็ไม่สบายใจหรอกรอยเยอะสักขนาดนี้นะครับ ก็เลยไว้วางใจให้เราจัดการฟื้นฟูให้หน่อยน้อง มันหมองเหลือเกิน ทั้งขี้นกอะไรตกใส่หมาตะกุยไก่เขี่ยอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็รับภารกิจมาจัดการให้ครับ ก็ตรวจสภาพผิวแล้วก็เห็นใจลูกค้าเลยนะครับ อ่ะ ตัดสลับมาอีกคันหนึ่ง อันนี้ไฟหน้า Fortuner คันนี้รื้อกระจังหน้าเอาไฟหน้าออกมาขัดให้นะครับ อันนี้ของคุณฟอร์ดนะครับ Fortuner สีขาวก็มาให้เราขัดไฟหน้า เดี๋ยวให้ดู 2 งานควบคู่กันไป คันแรกนะครับเป็นรีโวใหม่ๆเลย สีดำนี้นะครับ สีดำจริงๆมันสวยนะ คือดูอ่ะมันสวยแหละ แต่เวลาที่เราส่องไฟไปดูเห็นไหมเส้นริ้วรอยใยคราบต่างๆ เยอะมาก เดี๋ยวพอขัดเสร็จแล้วจะให้ดูนะว่าผิวมันดีขึ้นแค่ไหนนะครับ น้องเขาว่าขัดตามคอร์สเลยนะครับ เป็น full course ขัดหยาบขัดละเอียดแล้วก็เคลือบนะครับ อันนี้ก็ขัดหยาบกันก่อนนะครับ ขัดหยาบเบอร์เดียวกันจบออกมาเห็นไหมโอ้โหริ้วรอยหายไปเยอะเลยวงก้นหอยก็หายไปนะครับตัดสลับกันบ้าง ไฟหน้าขัดเสร็จเรียบร้อยก็ลงน้ำยาเคลือบ ของที่ร้านใช้ Cerakote นะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานของดวงโคมไฟ ว่าจะไม่กลับมาเหลืองอีกต่อไปอ่ะมาดูกัน before เหลืองเออเฮอเลยนะเหลืองปึ๊ดเลยส่องแทบจะมองไม่เห็น พอ after เป็นไง ใสปิ๊ง อันนี้รับประกันการเคลือบตลอดอายุการใช้งานของโคมไฟท่านเลยนะ ไม่แพงไม่แพงลองทักมา ส่วนรีโวขัดเสร็จแล้วผิวเป็นไงฉ่ำเข้มดุดันนะครับ ดูแล้วความฉ่ำแวววาวเนี่ยมันขึ้นเลย และดูดวงไฟนะ เมทัลลิกเล่นกับแสงวิบวับวิบวับเส้นใยหายไปเกือบจะหมด โอเคไหมนี่แหละครับ เรื่องความสวยความงามคนรักรถเขาเข้าใจกันว่าเขาอยากจะใช้รถที่ดูดีๆอ่ะเอาเป็นว่าที่ร้านไม่ได้มีดีแค่พ่นกันสนิมนะครับ สนใจขัดเคลือบสีฟื้นฟูสภาพผิวสี หรือฟื้นฟูไฟหน้าที่หมองเหลือง ก็ทักมาได้เลย ยินดีบริการทุกท่านเลยครับ จัดไป